ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ได้
กูได้กู
กูเดินมาสไนอย่างเดียว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สไนอยู่ตรงไหนสไนอยู่ตรงไหน เห็นแต่ควายเหรอ เออเสร็จกูแน่
บนเขา
ตรงไหนวะ ใช่เหรอแน่ใจ เออชัดเลย ไปดูมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง เออมันไปบ้านสองชั้นแล้วมันอยู่บ้านไม่ไม่ใช่เหรอ
มันแบ่งกันมามันแบ่งกันดันมาคุ้มหน่อยมาคุ้มหน่อย
คุมตรงนี้
กูหมวก
บ้านสาม
มันอยู่บนบ้านของฉันตัว
เฮ้ยบนอ้อมเขาว่ะ
ไม่บ้านสองชั้นเอ้ยมันสองตัวอยู่ด้วยกันเลย
บ้านสาม
เฮ้ยมันมาบ้านฟาร์มทนายมาบ้านฟาร์ม เฮ้ยกูจะได้กูอยู่หลังทนายแล้วกูอยู่หลังทนายแล้ว
สวยสวยสวย
ยิงมายิงมายิงมา ทนายตายกูได้ทนายทนายตาย เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงทนายเหลือตัวนึง ทนายอยู่ด้านบนตัวนึง ทนายตายสองกูได้ทนายสองกระบอก เฮ้ยมาบ้านฟาร์มช่วยหน่อยดันมาเลยกูได้ทนายสองกระบอก
บ้านของฉันมี
หน้าบ้านนี้พี่
กูได้กระบอกนี้กูได้หรือเปล่ากูได้ไอแอมสกายวอล์กเกอร์ได้ เออกูได้
ไกลกูไปช่วยอยู่ไกล
บนบนบ้านบนบ้านดำอ่ะมีกระบอกนึงอ่ะ
ใช่เหรอ
เออกูยิงตายสองตัวเลย มีตัวเบนซ์ เบนซ์มันอยู่ตรงไหนเบนซ์กูไปช่วย ในบ้านมีเหรอ
ตายตาย
ตายตายตาย
แสดงอยู่แสดงอยู่เพื่อนแสดงอยู่
เฮ้ยเฮียกูตกกูตกวิ่งกูหมด
กูได้นะไกลไกล
กูนึกว่าได้กูเหี้ยตัวบ้านฟาร์มแน่ได้
กูได้ได้สองกระบอกเลย
จบแล้ว
ไกลเจอบ้านเลยไกลไอ้สัตว์
นึงนึง นึงนึง กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูดีแล้วนะเก็บที่เหลือเลยเก็บที่เหลือเลย
กายกายแล้วเอาอีกตัวมา
เก็บเลยเก็บเลยสองนั้นกูให้กูให้เก็บไปเลย
ได้ทั้งสองบอกเลย
สองกระบอกเลยสองกระบอกเลย ได้ เอส พี สองกระบอกเลยพี่ ไปแล้วกูไปแล้ว ไป
เดี๋ยวดิ
ผมครับ